คนไทยไว้ใจกันเกินขึ้นแมงเลยละกันมับนี่ โอ้ยมีแนวมองเจิดพ่อหมดเลยดิระวังในได้จ้าทั้งหลังโอ้ยแล้วแล้วรถไผวะรถเอารถกูไปบ่เฮ้ยเอาเอารถเจ้าบ่เอาเดี๋ยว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 ถ้าจะเข้ามาแล้วจ้าระวังต่ำเออเอาเออรถจอดมาจอดจอดเออเอาเบรกมองไหนละเบรกมองไหนละบอลหัวเลยนะไปเด้อ ขึ้นเด้อเจิดเจอก็ได้จ้าไปแล้วอีพออีเมียเอ๋ยเออ เออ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 กกไม่ เออ เออ เออโอ้ย ถือกมองแล้วกูเนาะ ติดเลย โอ้คือมันเก่งแล้วกูมีมองโตบักไหลไปบ่ได้หน้าบ่ได้หลังบ่ได้เลย อันนี้สถานีตำรวจตัวนี้แหมโอ้คุณตำรวจบอกขึ้นได้บ่เนี่ยอุ๊ยรถตำรวจเหรอ ว้าย อ้าวพ่อแม่นั่งมองนี่เออนี่มาแล้วครับตำรวจมาแล้วเปิดวอแบกได้ละเอาเอาเออเอาเออเอาคือเจ้าทีถีบกูลงเที่ยวไหนวะ <laughs> เอาไหมเอาไหม เฮ้ยมีมุมมองข้างในด้วยวะมัน first person ด้วยโอ้ยธรรมดาเช่นเดียว <laughs> ไปเข้าไป มันก็สังเกตประตูเจ้าหน้าที่ มันบ่ปิดจากบาทเนี่ยบอวะ <laughs> กลางออกผีเสื้อเลยมึง <laughs> ในนี้คืออะไรน่ะมีหม่องยิงด้วยเหรอ เอ๊ะโอ้ไอ้ท้ายแดงๆเนี่ยมันเบิ่มได้บ่นี่ เออไหนดีตัวไหนนะวะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกไปแล้วกูออกไปไหนไม่รู้ <laughs> เออ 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 ร่างกายของสันไหวบอโลกไทยไปแล้วกูลุกขึ้น ลุกให้ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเดี๋ยว